สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ ดรคณิตมาตรานะครับ อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาทีม PEEP นะครับ ที่มาของนวัตกรรมนี้นะครับก็ต้องสืบเนื่องไปจากปัญหา PM 2.5 นะครับรวมถึงมลภาวะฝุ่นควันต่างๆนะครับเมื่อเร็วนี้ก็เพิ่งจะออกข่าวไปใช่ไหมครับโหนกระแสว่าในเขตองครักษ์ของเราเนี่ยมีการเผาฟางข้าวตลอด ซึ่งเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับ โปรเจกต์นี้จึงผุดขึ้นมาในแลบของเราเพื่อที่จะนำเอาเทคโนโลยีพลาสมามาใช้ในการปรับปรุงคุณภาพอากาศนะครับ โดยประจวบเหมาะกับโครงการ The Magic Breath มาเมื่อสิ้นปีที่แล้ว เราก็เลย recruit เด็กใหม่ไฟแรงมา ซึ่งมารับโจทย์ในการใช้พลาสมาในการปรับคุณภาพอากาศให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น
โดยนวัตกรรมของเรานะครับจะประกอบไปด้วย 4 part นะครับ จะมีเป็น Plasma Actuator Electrostatic Precipitator UVC 254 นาโนเมตรทำงานร่วมกับ Titanium Dioxide Filter และ Activate Carbon Filter ครับ แน่นอนครับว่าทั้ง 4 part นี้นะครับจะทำงานร่วมกัน ซึ่งจะส่งผลให้ช่วยในเรื่องของการกำจัดเชื้อโรคแบคทีเรีย สารพิษต่างๆ รวมถึงโอโซนและ PM 2.5 ภายในเครื่องเดียวด้วยครับ ในเรื่องของประโยชน์นะครับ อย่างแรกนะครับ ในเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อม แน่นอนครับว่านวัตกรรมของเราจะช่วยลดขยะที่เกิดจากแผ่นกรองครับ โดยเราจะมีการนำแผ่นกรองที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ อย่างเช่นกากมะพร้าว ยางพาราครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็จะช่วยลดขยะ สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของผู้ป่วย ที่เกิดจาก PM 2.5 ได้ครับ ในด้านสังคมนะครับ จะเกิดการสร้างงานสร้างรายได้นะครับ เนื่องจากเรานะครับใช้วัสดุจากท้องถิ่นนะครับ ซึ่งสามารถหาได้ง่าย รับซื้อจากชาวบ้านครับ ในด้านธุรกิจนะครับ จะเน้นการใช้วัสดุที่มีอยู่ภายในประเทศครับ ลดการนำเข้าวัสดุจากต่างประเทศ และส่งเสริม SME ของประเทศไทยนั่นเองครับ
ก็รู้สึกภาคภูมิใจกับรางวัลที่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของเพื่อนๆนะครับในทีมทุกคนนะครับ แม้จะมีอุปสรรคมากมายปัญหาต่างๆ เราก็ประสบความสำเร็จนะครับบ่งบอกถึงความตั้งใจของเรานะครับที่จะพัฒนาเทคโนโลยีต่อไปนะครับ และนำไปช่วยเหลือสังคมต่อไปครับ
ครับในด้านนวัตกรรมของเรานะครับที่แตกต่างก็คือเราจะมีเทคโนโลยี Plasma Actuator นะครับที่จะมีเทคนิคของ Ionic Wind นะครับที่จะช่วยดูดอากาศเข้าเครื่องนะครับซึ่งจะช่วยลดพลังงานที่เกิดจากการใช้พัดลมนะครับครับนวัตกรรมของเรานะครับจะใช้ Plasma Actuator นะครับที่มีส่วนช่วยในการสร้างสารอนุมูลอิสระและโอโซนนะครับในการกำจัดฆ่าเชื้อโรคและซึ่งเราจะมีหลอด UVC นะครับที่มีส่วนช่วยในการกำจัดแก๊สโอโซนที่เป็นพิษก่อนออกจากเครื่องนวัตกรรมของเรานะจะทำให้อากาศที่ปล่อยออกมานะครับปราศจากฝุ่น PM 2.5 เชื้อโรคและแก๊สพิษนะครับ
กลุ่มเป้าหมายอยู่ที่กลุ่มคนที่มีรายได้น้อยนะครับที่ประสบกับปัญหามลพิษทางอากาศ บางพื้นที่ปัญหามลพิษทางอากาศอาจจะไม่ได้รุนแรงนะครับ เราจึงมีกลุ่มผู้เปราะบางกลุ่มที่ดูแลรักษาสุขภาพครับเป้าหมายรองนะครับ
ช่องทางการติดต่อข้อมูลผู้ที่สนใจนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของเรานะครับ สามารถติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า มศว และรายละเอียดต่างๆ ได้ตามนี้เลยครับ
สำหรับตอนนี้งานของพวกเรายังเป็นแค่ prototype เท่านั้นเองครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากมาร่วมทีมกับเรา สามารถเข้ามาร่วมทีมได้ที่ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย